งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
งวดนี้งวดที่ห้า ห้าสี่งวดนี้เราไปอยู่ไหนมาเนาะ
ครับ
แต่งวดเมื่อกี้เนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลยนะเพราะว่างวดที่แล้วเราตามอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เข้าตรงๆเลยเนาะเป็นเลขความฝัน
ครับ ความฝันครับ
แล้วก็เลขของ
ครับไอ้ข้าง
น้อง น้องคางคก
ข้างโคกแล้วก็นี่ละเพิ่นของเพิ่นนี่ละเพิ่นก็ดี มันมีอยู่สามตัวอยู่นี่
ครับ
อ่ามีก็ใส่สายยาให้ว่าก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
สาม ครับ
โอ้
เงินก้อนคำคำให้ได้จักให้จังใหญ่ๆเด้อก็เลยว่าจังซี่
ครับ
เงินทองให้มันเก็บให้นั่นแหละจะโซ่ไว้นะว่าว่าบอก
อืม
ไม่เท่าในก็ห้องดิ
ครับ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบอยู่นี่อ้าวอ้าวห้องห้องห้องก็จะเป็นโชคดีเลยว่า
ครับ
แจ้งไว้ให้
ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำว่ะโอ้หักขนาดเลย
ครับ มีแต่เงินกับทองกับคำ
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขคอนโดสบายคอนโดบ่ต้องห่วงมักสีแดงเครื่องก็จะเฮ็ดพ่นให้จ้ะนะใช้คอนโดของแท้
<laughs> อืมเอาแล้วทีนี้ขอสอบถามนะครับ
ว่า
ปูหลุบเราเดี๋ยวนี้พ่อยังเห็นอยู่ไหมครับพ่อ
บ่เห็นครับเดี๋ยวนี้บ่เห็น
ไม่เห็นเลย
บ่บ่เห็นเลย แต่ว่าแห่งแห่งความฝันแห่งแห่งมาติ่งอยู่แห่งมาหาอยู่แต่ว่าแห่งแห่งเป็นคล้ายๆคือจังคือจังพระนี่ล่ะคือจังเพิ่นใส่โม่งใส่เจดีย์ขึ้นจังซี่ล่ะมันใส่กระโจมหัวจังซี่โดดๆจังก็เห็นเด้อเด้
พ่อเคยเห็นเหรอครับ หรือว่าเห็นในฝัน
เห็นในฝันไหม
โอ
เคย้เคยเห็นในฝัน
ครับ
เท่านั้นแต่ดีนี้ก็บ่เคยเห็นดอกก็ว่าก็เพิ่นก็แนวเพิ่นหูแก้งตาที่เพิ่นก็สิเบิ่งลูกหลานตัวละ
ครับ
เออผู้เอาเอาทำดีเฮ็ดดีเออเอามีความซื่อสัตย์เว้าจริงทำจริงเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่เลยแหมผมคิดว่า
อืม โอ้
อืมเฮ็ดตามเฮาเฮ็ดเป็นคือเฮาตามเฮาเฮ็ดได้ล่ะก็สิบอกไปจังซั่นเด้เออบ่ว่าเอาตัวนั้นเอาตัวนี้ดอกว่าได้จังได๋ว่าจังซั่นตีเอามักเก่าบ่มักก็บ่เอา
โอ้
อืมจังซี่นะ
ปูอะไรนะเขาเรียกว่าปูลุบ
ปูรูปทมกอก
ทมกอก
ครับปูทมกอก
เป็นเป็นชื่อท่านเนาะ
ชื่อท่านเพิ่นแต่
อืม
สมัยผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นมาจังซั่นนะ
ครับ
อืม
เป็นเป็นภูมิเจ้าที่
ภูมิเจ้าที่
ที่ว่ามาบอกเลขพ่อแม่นๆเนี่ยเนาะ
ครับครับ
เคยเคยแบบมากสุดนี่เคยบอกถูกกี่งวดพ่อมากสุดเลยนะ
ไปถูกไปเรื่อยๆแหมแต่แต่แต่ปัดมาอยู่ยายก็ถูกบ่ผัวถือกับเมียถือจังซี่นะครับมันเอาแน่นอนบ่ได้จังซี่นะ
โอ
เฮาก็บ่ได้จำว่าคนนั้นถือแล้วลูกถือแล้วยายถือจังซี่นะแต่ตัวนั้นมาใคร
้ ท่านจะไปเข้าฝันอย่างนี้เหรอครับพ่อ
มันเข้าเข้าฝันจังซี่ล่ะนี่ล่ะก็เขาจังซี่ล่ะก็มาเหมือนกันยายมานอนก็ได้ก็ได้แล้วก็ซื้อของเราไปถือมันก็ถือจนว่ามันก็บ่ใครนั่น
มานอนที่นานี่นะครับ
ครับก็มานอนหน้าไล่ถือด้วย
อืม
พอถือดูอยู่แต่ว่ามันบ่ถือหลาย
ครับ
อืม
ส่วนมากจะบอกเขา
ส่วนมากจะบอกเขาบอกบอกไปแล้วผู้ถือถือกับผู้ผู้มาเก่าผู้โอ้ยจะว่าเขาซื้อนำแต่ว่าว่า
มันอยู่ที่ดวงเลยนะพ่อเนาะ
มันอยู่ที่ดวงพร้อม
ครับ บอกเขาไปเขาก็ไม่ซื้อเหมือนงวดเมื่อกี้เนี่ย
ตาตาตาอันตาพวกไอ้อันพวกพ่อแม่ข้างโคกมื้อนี้พวกอันนี้ก็เพิ่นหัวก็มาดิ
ครับ
แต่กี้บ่มีดิ
อ๋อไม่มีเหรอครับ
บ่เนี่ยที่หางวดนี่ก็ห้องมาเพิ่นมันบ่สนใจซิเด้มาอยู่อีกเนี่ย
อืม ครับ
แต่แต่ไปตอนนี้ปล่อยตอนหาที่ซีนี่บ่มีเด้
ครับ
เงียบมีความฝันเขามาประกอบซื่อๆ
เออ
ต่อมานี่มามาปีนี้ละ รู้สึกว่าเพิ่นมา จะหลายงวดแต่ห้องแต่บ่บ่สนใจนะ
ครับ
ห้องบ่สนใจก็พากันเฮ็ดแต่งานแต่การเผาถ่านมายังบ่ฟังเพิ่นบอกอยู่ ก็เลยว่าเจ้าของก็ฝันฝันอยู่แต่ว่าบ่บ่บอกแต่ว่า มันเป็นยังไงว่าเจ้าของสิเศร้าว่าเจ้าของสิเศร้าซื้อเศร้าเล่นมันมันเป็นยังไงก็ฝันก็บอกไปเรื่องเที่ยก็ถือเรื่องเที่ยก็บ่ถือที่แรก
ครับ
พ่อเขาก็คักห้องอยู่ก็เลยโอ้ยลองมันก็น่ามันสิแม่ก็เลยไปจับเบิ่งก็เลยเห็นก็เลยไปซื้อครับก็เลยไปซื้อเห็นก็ก็ซื้อโพดๆตัวเดียวจ้าๆก็ก็น้ำไปล่างไปล่างบนเป็นบนวางสิเนาะ
เออ เห็นเลขขึ้น โอ้ ครับ
ก็ไปซื้อ มันเป็นออกมันเป็นตัวกลับซื้อถือบ่ได้เงินนี่ไหม
คือบ่กลับ
ทีนี้
บ่กลับติ
บ่กลับคือมั่นใจมันเห็นจังซี่แหละคือ
โอ
อ๋
คือเอาไปถึงสิเลยนะ
้
อ
คือว่าเฮ้ยนี่สิสิบ่ได้กลับสิบ่ได้เป็นหลายตัวนะก็เลย
ครับ
ใส่อย่างเดียวเลยล่างคือล่างบนคือบนจังซี่
ครับ
ออกมามัน
มันกลับ
มันกลับ ขึ้นบนลงล่างถืออยู่บ่แพ้แต่มันบ่ได้เงิน
อื
นี่ล่ะ
ม
ผู้เขาเข้าไปซื้อผู้ขายมันว่า คือจังแม่นคือจังสิเก่งคักแต่ว่ามันเห็นจังซั่นก็ซื้อแต่ซั่นนั่นเนาะ
ครับ ครับ
มันก็เลย นำมาเป็นสี่งวดงวดที่สี่เจ้าข่อยมาได้เด้
โอ้โห
ก็เจ้าข่อยมากลับไปกลับกลับส่วนหน่อยก็น่ะพอไปแม่ได้หลีป่ะนี่คันบ่กลับมันตับแตกกันวางสิล่ะคนว่ามันล่องล่องไว้เพิ่นมันเลยมาอีหลี
เออ ครับ ครับ แล้วรอบนี้ฝันหรือยังครับพ่อ
รอไปฝันแล้ว
ฝันว่ายังไงพ่อ
ฝันที่ต้องงวด
อืม
ฝันว่าเป็นเห็นเห็นเห็นเฮียนแต่ว่าไม่เฮียนคล้ายๆคือเถิบคือห้องแถว
ครับ
ห้องแถวนี่ เพิ่นจะปิ้นปิ้นหน้าห้องแถวไปทางทิศตะวันออก พ่อพ่อพ่อจะปิ้นหลังทิศตะวันออกเลี้ยวไป เห็นเป็นสอง สองห้องสามห้องนี่ละเนี่ยเป็นแถวไปคือเพิ่ง
ฝันนะครับ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ มาอะไรมึงแล้วประมาณ ห้องนี้ประมาณสี่เมตรหรือห้าเมตรห้องนี้ก็สี่เมตรหรือห้าเมตร ในความฝันดิ
ครับ
เบิ่ง แล้วบัดนี้ห้องทางขวามือเนี่ยเนี่ยทางขวามือเนี่ยห้องเขาเบิ่งสินะ มันจะเป็นหนาสิมั้ยแล้วนี่ขวามือเนี่ย ขวามือเนี่ย ห้องขวามือนี่ผู้หญิงกับผู้ชายซิ่งกันจนแน่นไปดิสิแย่งกันเข้าไหมนี่ไหม
เข้าห้องนี้นะครับ
ห้องนึงครับห้องแรกห้องขวามือห้องเนี่ยห้องขวามือห้องนี่เขาปีน้ำอีเนาะห้องขวามือนี่
ครับ
ห้องทัดก็มาเป็นเป็นห้องห้องนี่สี่เหลือประมาณเห็นคนที่สามคนผู้ชายเนี่ยห้องทัดกันมานี่ สามเลยที่มีจอโทรทัศน์จอบอกเอ้ย
เออ
ตั้งเธอเลยอยู่คือจะคว่ำขึ้นอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
มาละ บาดนี้เอ้าห้องนี้เป็นยังก็เบียดผู้หญิงผู้ชายเป็นยังเบียดกันเขาคักแก จนแน่นเท่านี้ก็เลยว่าจังซี่มาบัดห้องนี้มีสามคนแต่ว่าจอบอกน้อยจอโทรทัศน์คือจอ เบียดเขาใหญ่ๆเธอเลยอยู่บ่ทันเปิดหยังจอนี่ไงจ้าก็เลยว่าจังซี่ บัด มันไปย่อมา มาฝันเอาไปมาหูเมียจำได้ติดตาเลยบัดนี้เจ้าของก็เลยมาขีดบัตรมาขีดอันนี้ห้องนี่บัดนี้
อ่า
ออกออกแต่พระท่านไปจับ
ครับ
แต่พระท่านหูจับว่าอยู่กับเพิ่นตัวใดนั่นสินะ
ครับผม
ตัวตัวแม่นี่
ครับ
ก็เลยตั้งชื่ออ่าอ่าก้อนเงินก้อนคำก้อนทองสามตัวเนาะ
โอ้ครับผม
ผมผมบอกเพิ่นอย่างนี้นี่สิละอ้าวคันคันที่แม่นี่ดีก็ให้ห้องดูอ๊อบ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 ผมเลยมาไปจับผมเลยมาแปลของผมเนี่ยบัดนี้
ครับ
ผมเลยมาแปลว่าเธอบอกมานี่เสาห้องนี้ประมาณสี่เมตรหรือห้าเมตรผมเลยมาตีเดี๋ยวนี้คือคือต้องซิ่งกันระหว่างสี่กับห้านี่สิซิ่งกันสีเขาไทยไหม
ครับ
สีเขาตัวไทยนี่มันจะเป็นห้าหรือสี่เดี๋ยวนี้ผมเลยมาตีไว้สี่ห้าเดี๋ยวนี้
เออ ฮะตีไว้ตัวไหนนะ
สี่ห้า
ตีสี่ห้า
ผมมาตีตีสี่ห้าเพราะว่าตัวนี้มันผู้ชายกับผู้หญิงเด้
ครับ
มันจะเบียดกันเขาบ่หากับสี่กับมาตัวไทย
อื
เนี่ย
ม
บ่หากับสี่เพราะว่าเบียดกันเข้ามาเด้
ครับ
เห็นแต่ผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าห้องนี้มีผู้ชายป่ะนี่ผู้ห้องต่อไปนี่ผู้ชายสามคนผู้ชายนี่ก็จะเป็นหน้าพายแล้วคือที่หาสี่หาบ่เนี่ยแล้วก็ห้องสี่ห้องห้าสินะ
ครับ โอ้
แล้วมาตีร่วมแต่บางมาจับท่านแม่ทีวีเบิ่งเดี๋ยวนี้มีตอนนั้นความฝันอยู่มาหูเมียนอนบ่หลับตีสามนั่งขึ้นมาเฮ็ดเหรียญเบิ่ง
ครับ เออ
มาอะไรเบิ่งเขาไปเป็นจะเป็นมันสี่กับห้านี่เบียดกันมาซิ่งกันเขานี่ตัวนึงก็เป็นตัวนึงก็มีสี่อยู่แล้วตัวนี้มันซิ่งกันเขาเห็นผู้หญิงกับผู้ชายซิ่งกันเขาจนยันห้องนี่
ห้าสี่ห้าบ่ห้าสี่ห้าบ่พ่อ
ครับ
เอาไอเบอร์ห้องเขาไม่มีเหรอครับพ่อ
บ่มี
ไม่มีเบอร์ห้อง
บ่มีมันเป็นห้องแถวเปิดไว้คือห้องขายของอยู่เป็นเป็นคือเพิ่มออกมาคือหนาสิล่ะผมมานี่ห้องนึงห้องนึงสิแม่
ครับ
ผมมาเดียวไปแต่คงจะว่ากว้างๆมันสิคงจะว่าบ่สี่กับห้าเมตร
โอ้
เออ
ในลักษณะแต่ว่าห้องนั้นเต็มมาในห้องนั้นผู้หญิงกับผู้ชายแน่นกันคือจังแน่นคือจังหยังดันกันเข้าไหมห้องนั้นห้องห้องชุดมือขวามือนี่
ผู้ชายกี่คนนะ ครับ ครับ
ห้องทัดกันมานี่ลอยบังแต่ว่าเห็นตัวโทรศัพท์ตัวบักนี่บ่เลยว่าตีไว้เป็น
อื ม
อ๋
เจ็ดตัวหนึ่ง
ครับผม
อ
ครับเพิ่นนี่กำลังสัมภาษณ์อยู่ครับครับครับผมครับ
ค่ะเป็นความฝันเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับครับ ครับ ความพันเป็นแนวทางนะเดี๋ยว